อู้ อู้
อี
อู้ อู้
อี
อู้อู้อู้ อู้
เฮ้ยจะปีใหม่แล้วกูต้องมาทำงานอีกแล้ววะเนี่ยให้ตายเถอะอะไรวะ อะไรของ เอ้า อะไรของมันเอ้า
ฉันรวยอ่ะ
เอ้า เอาบูลลี่กูเฉยเลยเฮ้ย บูลลี่กูเฉยเลย เอาเอาเอามาโปรยทองหน้าบ้านกูอีก โอ้ย อะไรวะนี่ อ่า
ฉันรวย ฉันรวย
เอาแม่งก็โอ้โหโยนทองโอ้ยชิบพวกนี้รวยจังวะ
ฉันรวย
What the fuck
ฉันรวย ฉันรวย
โอ้ยอยากได้บางจังเอาเหี้ย
ฉันรวยฉันรวยฉันรวย
โอ้ยอยากได้ แม่งเอ้ยแม่งก็รวยจังไอ้สัตว์เอ้ยเอาไงอยู่วะเนี่ย เฮ้ยกูต้องมาทำงานหาเงินไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งก็โรยทองลงลาวาอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 เลยพี่พี่ขอร้องละขอร้องละโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอร้องละขอร้องละพี่โอ้ย โอ้ยเย้ย บ้านกูเฉยเลยเอา เอา โอ้ โอ้เอา เอา เอากองครับผมเอาเตียงผมเอา เอาประตูประตูมาวางนี่ทำไมพี่เอา เอ้ย เอาเอาเอ้ย เล่นดิพี่โอ้ยอย่าตีกันพี่โอ้ my god โอ้ไม่บ้านกู โอ้ยมาป่วนบ้านกูอีก รวยก็รวยก็มาป่วนบ้านกูอีกเพื่อ เซ็งจริงๆ เฮ้ย อืม เย้ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เจอกู ทำงานไว้ ทำงานไปกรีดยางดีกว่าอ่าสุดยอดไปเลย วิ่งไป อืม ต้นกระสูงซะเหลือเกิน อืมตัด กรีดยางก่อน อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าดิเฮ้ย โอ้ เฮ้ยกรีดยางอยู่ดีๆเฮ้ย
บึ้มบึ้ม
โอ้ยอย่าอย่าตีผมโอ้ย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 โอ้โหอย่าขับลัมโบกินี่มาตีผมดิ โอ้ไม่โอ้โอ้อย่าอย่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมต้องมากลั่นแกล้งกันด้วยวะแม่งเอ้ยอะไรนักหนากลัวนะเนี่ย แม่งเอามาตีกูแล้วไหม อย่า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 โอ้ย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 เอาโอ้ยเอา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 พี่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 ตีเพื่อนด้วยเลยนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยสงสัยพี่โอ้ยโอ้ย
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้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  ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ทำอะไรกันวะเนี่ย ทำอะไรกันวะ ไปดูนิดนึงดีกว่าทำอะไรอยู่นะโอ้ยดูท่าทางสนุกอยากไปแจมด้วยจังเลย เฮ้ยอยากไปแจมด้วยจริงๆ
คนโจร ไหนวะ คนโจร
โอ้ย
โจร
โอ้ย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 ขอร้องนะพี่พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมต้องมายิงด้วยเนี่ย แค่ดูเอง เฮ้ย แม่งเอ้ยหลายรอบแล้วนะเนี่ยอย่าให้กูเอาคืนมึงได้นะ นึกอะไรออกละอืม กูทำงานทั้งชีวิต เพื่อซื้อระเบิดมาเนี่ยแหละอืม มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ กูจะช่วยโลกใบนี้ไว้ อืม โดนกูแน่ นี่รวยกันดีนักใช่ไหมฮะ อืมรวยกันมักใช่ไหมฮะ รวยกันใช่ไหม หลับด้วยหลักหลับแม่งดีเลยไหมเนี่ยไม่ดีดีกว่าอืม อืมรวยมักใช่ไหมบ้านมึงรวยใช่ไหมอืม อืมอืมรวยแล้วเอาไปสวรรค์ได้ไหมล่ะฮะ อืมอืม เอาไปแดกเลย ให้คนละลูก โปรโมชั่น ช่วงโปรโมชั่นเอาไปอีกลูกแล้วกันกูไปละ โอ้โห โอ้โห ยอดไปเลยแม่งตายหากันไปหมดเลย อืมเยี่ยมยอดอืมไงละมึงไงละมึงไงละมึงอืมรวยดีนักรวยดีนักนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไงละมึงกูชนะแล้วกูอยู่โลกใบนี้คนเดียวแล้วล่ะ อืมสุดยอดสุดยอดอืมสุดยอด เฮ้ยไม่ต้องไปกรีดยางอีกแล้วขโมยของจากบ้านมันดีกว่านะเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามาแหยมกับกูไอ้สัส